สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์ เพิ่มชาติ เรียนที่ค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงความคิด ความคิด ยังเดินผ่านทุกวัน ที่ที่เราพบกัน เมื่อก่อน ยังจำซ้ำๆในทุกตอน ไม่มีใครเลือนพ้น วันเวลา แต่ก็คงจะเหมือนเดิมได้แค่ในความคิด ในชีวิตที่เคยมีเธอเป็นอีกแล้ว ยืนอยู่ตรงที่เดิม แต่ไม่มีวี่แววเธอจากไปแล้วและคงไม่ย้อนคืนมาหา ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้เพื่อวันไหนเธอผ่านมา เห็นที่เดียวกันนี้ เธอจะนึกขึ้นได้ว่า เคยมีคนยืนเคียงข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอ ตลอดมา ให้เธอสัมผัสความคิดที่ฉันทิ้งไว้ อาจไม่เห็นได้ด้วยตา ฉันจะฝากเอาไว้ อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า ยังเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรักเธอ ขอบคุณค่ะ
ร้องได้ดีได้เต็ม30ต่อไปคนสุดท้าย ลี สรัต แล้วเธอบอกเธอจะอูคูเลเล่ไง